สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะปอก็จะมาแชร์วิธีการพับใบเตยในรูปทรงดอกกระเจียวแบบใหม่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะทรงดอกในรูปแบบนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกใช้ใบเตยที่มีขนาดใบยาวและใบกว้างหน่อยนะคะ เพื่อจะได้ในส่วนของลำดับชั้นของดอกที่สวยงามมากขึ้น ต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆหันฝั่งที่เป็นสันกลางของใบเตยนะคะ ขึ้นแบบนี้ แล้วก็เว้นตรงส่วนของมุมตรงส่วนโคนนะคะ จนถึงปลาย เว้นระยะอยู่ที่หกเซนติเมตร จากนั้นนะคะก็นำมีดนะคะ มาดันเข้าไปนะคะ ตัดเข้าอยู่ ตัดให้อยู่ระหว่างด้านใต้สันกลางแบบนี้ แล้วก็เลาะไปนะคะ จนกว่าจะสุดความยาวของปลายใบเตยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ให้ได้ระยะที่เท่ากันมากที่สุดเพื่อความสวยงามนะคะ ในส่วนของใบเตยนะคะ เพื่อนๆจะเพิ่มสีสันให้เขาโดยการเลือกใช้ใบที่มีสีอ่อนมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวกค่ะ และเมื่อสุดความยาวของปลายใบแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของมุมใบเตยทั้งหมดสามส่วนค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ จากนั้นหันฝั่งด้านเงาขึ้นด้านบนค่ะ ต่อไปเราก็จะเริ่มจากฝั่งมุมด้านขวาก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เพื่อนๆจับในส่วนของใบเตยฝั่งด้านขวานะคะ มุมนี้นะคะ บิดอ้อมไปทางด้านหลังค่ะ ใบเตยจะชี้ไปทางด้านซ้ายแบบนี้ จากนั้นนะคะ จับปลายใบลอดตรงส่วนของด้านใต้ ตรงส่วนของสันกลางค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปมุมใบเตยที่ชี้ไปทางด้านซ้าย โค้งมาทางด้านหน้าค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงของมุมทางด้านขวาแบบนี้ ค่อยๆดึงให้กระชับค่ะ ถ้าเพื่อนๆดึงกระชากแรงจะทำให้ใบเตยขาดนะคะ ดึงประคองวนไปค่ะ เมื่อเสร็จแล้วฝั่งขวานะคะ เราก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ จบฝั่งขวาต่อไปเริ่มฝั่งซ้าย จับใบเตยฝั่งซ้ายนะคะ บิดอ้อมไปทางด้านหลังค่ะ แบบนี้ แล้วก็โค้งแนวใบเตยมาทางด้านหน้า แล้วสอดเข้าไปในห่วงของเส้นทางด้านซ้ายค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับเหมือนกันค่ะ ลักษณะการดึงให้กระชับโดยการคล้องตรงส่วนของมุมฝั่งขวาเข้าไปด้วย แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงประคองให้แน่นกระชับมากยิ่งขึ้นในรูปแบบนี้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ทั้งฝั่งขวาและซ้ายแบบนี้เลย และต่อไปนะคะ ตรงส่วนของสันกลางเราก็จะพับครึ่งค่ะ จะเป็นตรงส่วนของมุมก้านดอกของเขา พับแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จับประคองให้แนบกันค่ะ แบบนี้นะคะ และต่อไปเราก็จะเริ่มทำในส่วนของลำดับชั้นของกลีบเป็นส่วนของมุมฝั่งขวาเหมือนเดิม จับตรงส่วนของมุมใบนะคะ ดันตรงส่วนของมุมขึ้นในรูปแบบนี้เพียงแค่เบามือระวังให้ในส่วนของใบเตยยับนะคะ แล้วก็ปิดโค้งมาทางด้านหน้า และอ้อมกลับไปทางด้านหลัง แบบนี้ค่ะ จากนั้นโค้งปลายที่ชี้ไปทางด้านซ้ายตรงนี้นะคะ โค้งกลับมาทางด้านหน้าค่ะ แล้วสอดเข้าไปในห่วงฝั่งขวาแบบนี้ จากนั้นก็ค่อยๆดึงประคองให้กระชับค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงค่ะ เพราะว่าถ้าเราดึงกระชากแรงจนเกินไปใบเตยจะขาดได้ค่ะ ต้องประคองวนไปนะคะ แบบนี้นะคะ คล้องแล้วก็ดึงให้ในส่วนของมุมฝั่งขวาตรงนี้ให้ได้ระยะที่สวยงามค่ะ ระวังในส่วนของใบเตยยับนะคะ ต้องค่อยๆทำค่ะ ก็จะได้ตรงส่วนของมุมกลีบฝั่งขวาที่เป็นมุมโค้งในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อไปจบฝั่งขวาเริ่มฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายทำเหมือนกันเลยค่ะ จับในส่วนของปลายเส้นนะคะ ยกมุมขึ้นในรูปแบบเดิม แบบนี้ค่ะ แล้วก็ประคองไว้ แล้วจับใบเตยนะคะ วนคล้องไปทางด้านซ้ายค่ะ และอ้อมไปทางด้านหลัง แบบนี้ ประคองไว้ แล้วจับปลายเส้น โค้งเข้ามาด้านหน้า แล้วสอดเข้าไปในห่วงของมุมทางด้านซ้ายมือ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับเหมือนเดิมค่ะ ประคองทำกลีบให้ได้ระยะที่เท่ากันเพื่อความสวยงามนะคะ ลำดับชั้นของดอกนะคะ ลำดับชั้นจะมากจะน้อย ขึ้นอยู่กับความยาวของใบเตยที่เรานำมาใช้งานค่ะ ในส่วนของในคลิปนะคะ ปาเลือกใช้ใบเตยที่ซื้อตามตลาดก็จะมีในส่วนของใบเตยที่มีใบยาวและใบกว้างหน่อยนะคะ ก็จะได้ในส่วนของลำดับลำดับชั้นทั้งหมดสี่ชั้น ก็จะได้แบบนี้นะคะ ฝั่งซ้ายเสร็จแล้ว ต่อไปก็เริ่มฝั่งขวาเหมือนเดิม ก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ ทำเหมือนชั้นที่หนึ่งเลย โค้งแนวในส่วนของใบเตยมาแบบเดิม แบบนี้นะคะ ประคองไว้เพียงแค่เบามือระวังในส่วนของใบเตยยับค่ะ นอกจากการพับดอกกุหลาบใบเตยในรูปทรงที่เป็นทรงดอกกระเจียวแบบนี้นะคะ ในส่วนของเราก็ยังมีวิธีการพับแบบดอกตูม การพับแบบดอกบานขนาดปกติ การพับแบบดอกบานใหญ่ แล้วก็การพับในรูปทรงดอกกระเจียวอีกหนึ่งแบบจะเป็นในส่วนของลำดับชั้นแตกต่างกันออกไปค่ะ เพื่อนๆท่านใดต้องการรับชมคลิปเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยนะคะ จบฝั่งขวาเราก็เริ่มฝั่งซ้ายนะคะ ค่อยๆประคองดึงให้กระชับ แต่ว่าไม่ต้องแน่นจนเกินไปนะคะ ฝั่งซ้ายก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำสลับฝั่งขวาและซ้ายแบบนี้วนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะได้ในส่วนของลำดับชั้นของดอกตามที่เราต้องการ อย่างต่ำเลยให้ได้สามชั้นเป็นต้นไปค่ะ เพื่อนๆจะได้ในส่วนของลำดับชั้นของดอกที่สวยงามมากยิ่งขึ้น แต่ว่าถ้าตามในคลิปนะคะ อย่างที่แนะนำไปตั้งแต่เบื้องต้นก็คือจะทำทั้งหมดสี่ชั้นเท่านั้นค่ะ เมื่อจบชั้นที่สอง ต่อไปก็เริ่มชั้นที่สาม ก็เริ่มเป็นแนวเส้นใบเตยทางด้านขวามือเหมือนเดิมค่ะ ก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปเริ่มชั้นที่สาม ก็เริ่มเป็นเส้นทางด้านขวามือเหมือนกันค่ะ ทำแบบเดิมเลย สอดเก็บในรูปแบบเดียวกัน แล้วก็ดึงให้กระชับวนไปค่ะ นอกจากการพับดอกกุหลาบใบเตยในรูปแบบต่างๆแล้ว เราก็ยังมีวิธีการพับเหรียญโปรยทาน การทำกระทงใบตอง การพับกลีบกระทงในรูปแบบต่างๆ หรือวิธีการห่อของขวัญก็มีนะคะ สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ จบฝั่งขวาเราก็เริ่มฝั่งซ้ายเหมือนกันค่ะ ดึงให้กระชับแล้วก็จัดระยะมุมกลีบให้ได้เท่ากันเหมือนเดิม เมื่อถึงชั้นที่สามแล้วต่อไปนะคะ เราก็เริ่มต้นการทำชั้นที่สี่ค่ะ ก็เริ่มเป็นในส่วนของมุมทางด้านขวาเหมือนเดิม จับแนวเส้นเหมือนกันค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตของปานะคะ และต่อไปค่ะ มุมทางด้านซ้ายก็จะเป็นมุมที่สี่ โทษทีค่ะ เป็นชั้นที่สี่ ก็คือชั้นสุดท้ายในรอบนี้นะคะ ก็จับแนวเส้นในส่วนของใบเตยเหมือนเดิม ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปในห่วงและดึงให้กระชับ ในส่วนของชั้นสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับมากหน่อยนะคะ เพราะว่าจะได้ในส่วนของแนวเส้นไม่หลุดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการพับล็อกเก็บตรงส่วนของปลายเส้นในส่วนรอบสุดท้ายค่ะ เริ่มจากเส้นทางด้านขวามือเหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นการสอดเก็บนะคะ ให้เพื่อนๆจับตรงส่วนของปลายเส้นทางด้านขวานะคะ จับแล้วก็พับกลับไปทางด้านหลังนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็โค้งแนวเส้นมาทางด้านหน้าแล้วสอดเข้าไปในห่วงของแนวเส้นของเขา แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับ จบฝั่งขวาเริ่มฝั่งซ้ายก็สอดเก็บแบบเดิม เป็นการพับแนวเส้นไปทางด้านหลังเหมือนกันค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นโค้งแนวเส้นมาทางด้านหน้าแล้วสอดเข้าไปในห่วงของแนวเส้นของเขาเหมือนกัน แล้วก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จัดระยะตรงส่วนของมุมลำดับชั้นของดอกให้ได้ตามระยะที่เราต้องการค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตัดตกแต่งตรงส่วนของปลายยอดนะคะ ให้เป็นลักษณะมุมแหลม หรือจะตัดเฉียงมากเฉียงน้อยแหลมมากแหลมน้อยตามชอบกันเลยค่ะ แล้วก็ตรงส่วนของปลายเส้นเล็กๆที่ยังเหลืออยู่ เพื่อนๆจะตัดออกเลย หรือว่าจะเหลือไว้ตามในคลิปก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความชอบ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ตรงส่วนของดอกกุหลาบใบเตย ในรูปทรงดอกกระเจียวแบบใหม่ๆค่ะ สวยงามมากๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ